One Law Talk ในชุดนี้ผมขอคั่นจังหวะด้วย การนำงานบรรยายเฉพาะให้กับ AIA LegacyPlanning ให้กลุ่มลูกค้าที่เป็น High Net Worth ประมาณ 40 ท่านนะครับจากทั่วประเทศไทยรวมกับ ตัวแทนประกันชีวิต ของทาง AIA เนี่ยประมาณอีก 20 กว่าท่านนะครับในงานนี้ก็ประมาณ 70 ท่าน บรรยายเมื่อ วันเสาร์ที่ 8 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมานี่เองแล้วก็ สิ่งที่บรรยายเนี่ยในเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงผมขอนำมาแบ่งเป็นตอนๆประมาณ 6 ตอนนะครับแล้วก็นำมา วิเคราะห์ให้ฟังว่าพูดอะไรบ้างที่เป็นเรื่องใหม่ๆหัวข้อหลักๆก็เป็นเรื่องของมรดกพินัยกรรมบริษัทโฮลดิ้ง และประกันชีวิตซึ่งเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการ เรื่องของ wealth ของธุรกิจครอบครัว แล้วก็สามารถนำเรื่องเหล่านี้มาเชื่อมโยงกันได้โดยใช้กฎหมาย โดยใช้ภาษีในงานบรรยายผมก็จะ นำเรื่องที่ เป็นเรื่องที่ออกแบบร่วมกันกับทาง AIA นะครับว่า เรื่องที่ ผู้ทำประกันชีวิตลูกค้า AIA หรือแม้แต่ตัวแทนประกันชีวิตควรจะต้องวิเคราะห์วางแผนอย่างไร นะครับ ก็ในหัวข้อมี อยู่ประมาณจริงๆสไลด์ก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าเรื่องที่จะคุยกันตอบคำถามเนี่ยก็มีค่อนข้างพอสมควรผมแบ่งเป็นตอนๆ6ตอนนะครับแล้วก็จัดเป็น playlist ใหม่ ใน YouTube One Law Academy โดยเป็น playlist ที่เกี่ยวข้องกับ Wealth Legal and Tax Planning นะครับก็เป็นพื้นที่ใหม่ใน YouTube นะครับท่านไหนติดตามก็ขอบคุณแล้วก็ตอนนี้มีคน Subscribe เข้ามาใน One Law Academy ใน YouTube เนี่ยประมาณ 5,200 คนแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็ เป็นแฟนคลับกันมานะครับในตอนที่1นี้ผม พูดเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์มรดก เป็นเรื่องของการวางแผนทรัพย์มรดก ก่อนที่จะทำพินัยกรรม ผมก็แบ่งเป็น ทรัพย์มรดกที่เป็นประเด็นสำคัญสำคัญและอยู่ในกลุ่มที่เสียภาษีมรดกด้วยนะครับ ในตอนที่1นี้พูดถึงการออกแบบพินัยกรรมเพื่อ ใช้ให้มีผลตามกฎหมายได้อย่างถูกต้อง เริ่มต้นก่อนว่าทรัพย์มรดกจะวางแผนอย่างไร ออกแบบอย่างไรก็ย้อนกลับไปดูครับว่า ในภาษีการรับมรดกที่เรียกว่า inheritance tax ในปัจจุบันนี้ของไทยนะครับเริ่มใช้มาตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2559 มีการจัดกลุ่มของทรัพย์มรดกที่ต้องเสียภาษีมรดกอยู่ อยู่ 4 กลุ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะวางแผนการออกแบบทำพินัยกรรม เราใช้ตัวภาษีมรดกเป็นตัวตั้งนะครับแม้ว่าเราจะเรียก ตามความเข้าใจทั่วไปว่าภาษีมรดกหรือ Estate tax แต่ว่าในกฎหมายใช้ภาษีการรับมรดกก็คือต้องรับมรดกถึงจะเสียภาษี คือเป็นวิธีคิดของการ inherit คือต้อง inherit คือรับมรดกก่อนถึงเรียกว่า inheritance tax นะครับซึ่งอันนี้ก็จะไปต่างจากตัว กฎหมายมรดกในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่ใช้มาร่วม100 ปี อันนั้นจะกำหนดไว้ว่าทรัพย์มรดกตกทอด ไปยังทายาททันทีที่เจ้ามรดกตายซึ่งอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่เดี๋ยว เราจะคุยกันในรายละเอียดว่าในกฎหมายมรดกซึ่งใช้มานานมากแล้วกับ กฎหมายภาษีการรับมรดกที่เพิ่งใช้นะครับเมื่อยังไม่ถึง10 ปีจนถึงวันนี้2568เนี่ย การตีความพัฒนาการเป็นอย่างไรแล้วผมก็จะนำเสนอให้เห็นว่า ศาลฎีกาที่ท่านวินิจฉัยตัดสินออกมาในปี2567เนี่ยและมีผลต่อการวางแผนภาษีมีผลต่อการ ออกแบบในเรื่องของพินัยกรรม เราจะปรับเปลี่ยนวิธีการวางแผนอย่างไรนะครับ เริ่มต้นก่อนทรัพย์มรดกที่อยู่ในกลุ่มที่เสียภาษีมรดกแบ่งเป็น4กลุ่ม1คืออสังหาริมทรัพย์ ก็คือที่ดินอาคารนะครับ ตึกรามบ้านช่องทั้งหลายนี่อยู่ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ก็คือเป็นทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้นะครับอันนี้อยู่ในกลุ่มที่1ที่เสียภาษี มรดกนะครับ 2คือเงินฝากในธนาคาร หรือสิทธิเรียกร้องที่มีต่อสถาบันการเงินนะครับกลุ่มที่3ก็คือหลักทรัพย์ รวมถึงหุ้นรวมถึงหุ้นกู้ รวมไปถึงสินทรัพย์ดิจิทัลคริปโตนะฮะรวมหมดเลยนะครับกลุ่มที่4นะยานพาหนะ ยานพาหนะเป็นทรัพย์มีทะเบียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือยอชต์เครื่องบินเจ็ต รถยนต์หรูมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นี่คือ4กลุ่มที่เป็นทรัพย์มรดกตามกฎหมายภาษีการ รับมรดกในปัจจุบันที่อยู่ในกลุ่มที่เสียภาษีมรดก ถามว่ามีทรัพย์มรดกอะไรที่ไม่เสียภาษีมรดกหรือไม่นะก็แยกแยะให้เห็นเป็นกลุ่มใหญ่ๆอย่างเช่นเงินฝากธนาคาร ถ้าท่านอยู่ในธนาคารเนี่ยเป็นทรัพย์มรดกที่ต้องเสียภาษีมรดกแต่ถ้าถอนมาไว้ในตู้เซฟที่บ้านมาเก็บไว้ที่บ้านถือว่าเป็นทรัพย์มรดกเหมือนกันแต่ว่า ไม่อยู่ในกลุ่มที่ต้องเสียภาษีการรับมรดกทองคำแท่ง เครื่องเพชรพระเครื่องงานสะสมงานศิลปะนะครับทรัพย์สินทางปัญญาเหล่านี้เป็น ทรัพย์มรดกแต่ว่าไม่อยู่ในกลุ่มที่ต้องเสียภาษีมรดกนะครับถามว่าในกฎหมายปัจจุบันรัฐบาลทราบหรือไม่ก็ทราบนะครับ ถ้าเราติดตามข่าวจะเห็นได้ว่าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ รัฐบาลมีการโดยกระทรวงการคลังก็มีการสรุปว่าตั้งแต่ใช้ภาษีการรับมรดกมาตั้งแต่1กุมภาพันธ์ 2559 จนถึงปี 2567 นะครับในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 เนี่ยกระทรวงการคลังเองก็มีการเก็บข้อมูลแล้วก็ทำวิเคราะห์ว่ารัฐบาลเก็บภาษีมรดกได้เนี่ยเพียง 4,000 ล้านบาท 4,000 ล้านบาท รัฐบาลมองว่าถ้าเฉลี่ยก็ ตั้งแต่ปี 2559 ถึง 67 เนี่ยก็เกือบ10 ปี เฉลี่ยก็ไม่ถึงปีละ 400 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลก็ มีแนวคิดที่จะปรับปรุงนะครับนี้จากข่าวนะครับจากข่าวท่านติดตามข่าวได้จากสื่อทั่วไปนะครับ รัฐบาลมีแนวคิดที่จะปรับปรุงไม่ว่าจะเป็นอัตราภาษีซึ่งวันนี้ภาษีมรดกเราต่ำมากนะครับก็คือเก็บ 5% ถ้าเป็นทายาทที่เป็นกลุ่มคนใกล้ชิดเช่นผู้สืบสันดานบุพการีนะครับ แต่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยส่วนที่เกิน100 ล้านเก็บ 10% ถ้าเป็นทายาทใกล้ชิดเก็บ 5% ส่วนถ้าเป็นคู่สมรสที่จดทะเบียนสมรสนี่ยกเว้น ไม่เก็บภาษีเลยนะครับนะก็เราก็ยกเว้นภาษีสูงด้วย ยกเว้น100 ล้าน ถ้าเป็นอเมริกาเนี่ยผมเข้าใจว่ายกเว้นแค่ 60,000 เหรียญเท่านั้นเอง 60,000 เหรียญก็ประมาณ2 ล้านบาทนะครับ ส่วนที่เกินก็เสียทั้ง 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ของไทยเราเก็บ 5 กับ 10% ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ของผู้รับมรดกและ ตัวเจ้ามรดกที่ตายนะครับ ซึ่งอันเนี้ยอยู่ในแนวคิดของรัฐบาลที่จะ ปรับปรุงให้เป็นพัฒนาการของภาษีการรับมรดกให้มันเข้มข้นมากขึ้น เก็บได้มากขึ้น อันนี้เท่าที่ฟังจากข่าวนะครับ ถัดมาเนี่ยพอ ในการออกแบบพินัยกรรมเพื่อจะใช้ให้มีผลทางกฎหมายเนี่ยพอไปโยงเรื่องภาษีการรับมรดกเนี่ยเราก็สามารถวางแผนได้นะครับว่าในพินัยกรรมเนี่ยจะแบ่งกลุ่ม ของตัวทรัพย์มรดกอย่างไรนะหรือจะให้ก่อน นะครับหรือจะให้ก่อน ภาษีการรับมรดกจะต่างจากภาษีการให้ ภาษีการให้เนี่ยเก็บภาษี ทุกทรัพย์สินทุกประเภทที่มีการให้ แต่ถ้าเป็นภาษีการรับมรดกเก็บอยู่ 4 กลุ่มเท่านั้นนะครับวันนี้มาดูนะตัวที่เป็น ทรัพย์มรดกที่มักจะเป็นปัญหาก็คือเรื่องเงิน เงินเราผมใช้คำว่าเงินกงสีแล้วกันนะครับ บนเวทีที่บรรยายให้กับ AIA LegacyPlanning เนี่ยเมื่อวันเสาร์ที่ 8 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมานะครับ ก็ เงินกงสีเนี่ย ถ้าหากไม่ชัดเจนว่าเป็นเงินของบริษัท ที่กรรมการหรือผู้ถือหุ้นเอามาใช้ก่อนนะครับ หรือเป็นเงินเจ้าของแบ่งไม่ชัดเจนเนี่ยอย่าเพิ่งวางแผนมรดก ถ้าท่านยังแยกไม่ออกว่าอันนี้เป็นเงินธุรกิจ เป็นเงินส่วนตัวหรือเงินกงสีเงินกงสีเนี่ยอธิบายก่อนว่าคำว่ากงสีเนี่ยมาจากพื้นฐานของภาษาจีนนะครับ แต่ถามว่าแล้วในกฎหมายไทยมีพูดเรื่องนี้หรือไม่ ในกฎหมายไม่มี แต่ไปปรากฏอยู่ในคดีที่มีการฟ้องร้องกันระหว่างธุรกิจครอบครัวนะครับ ในปี 2558 คำว่ากงสีหมายความว่าทำมาหาได้ใช้ร่วมกันทำมาหาได้ร่วมกันใช้ร่วมกันนะฮะกินร่วมกันนะครับ ก็เหมือนกองกลางเป็น common asset common property นะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นว่าถ้าท่านยังแยกไม่ออกว่าจริงๆ แล้วเป็นเงินของธุรกิจ อยู่ในบริษัท แทนที่บริษัทจะเก็บไว้ ก็เจ้าของหรือผู้ถือหุ้นก็เอาออกมาบางส่วนอันนี้ระวังมันจะไปโยงกับเรื่องบัญชีไม่ถูกต้องทำบัญชี2เล่ม3เล่มนะครับซึ่งในที่สุด ในอนาคตอันใกล้นี้บัญชี 2-3 เล่มจะอยู่ยากละ ดูตัวอย่างของฮ่องกงหรือไต้หวันหรือแม้แต่ประเทศจีนเองก็ตามถ้าทำบัญชีไม่ถูกต้องภาษีไม่ถูกต้องจะเริ่มอยู่ยากเพราะภาษีจะมาลงโทษในที่สุด ช้าหรือเร็วเท่านั้นก็มีคนถามว่า แล้วถ้าอดีตทำผิดมาเรื่องภาษีก็ท่านก็รอเวลาครับเพราะว่าอายุความหนี้ภาษีอากรเนี่ย มีอายุความถึง10 ปี 10 ปีนะหมายถึงว่าท่านเป็นหนี้รัฐเรื่องภาษีอากรเนี่ยรัฐสามารถที่จะมาเก็บภาษีได้นะฮะ10 ปีแต่ในทางปฏิบัติหน่วยงานราชการก็จะมีเวลาอย่างกรมสรรพากรเนี่ยท่านก็มีเวลาตามกฎหมายที่จะออกหมายเรียกนะครับเพื่อจะมาตรวจสอบไต่สวนเนี่ยในเรื่องของการประเมินภาษีเนี่ย5 ปี อันนี้ก็นับถอยหลังไปนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เวลาถ้าเราจะ ออกแบบวางแผนพินัยกรรมเพื่อจะวางแผนเรื่องมรดก เงินกงสีนี่สำคัญเพราะเงินนี่เป็นทรัพย์สินที่มีสภาพคล่องที่สุด อยู่ในมือใครก็อาจจะหลุดออกไปข้างนอกไปที่อื่นได้นะครับถัดมาทรัพย์มรดก ถัดมาที่มักจะมีปัญหาตามมา ก็คือหุ้นกงสี หุ้นกงสีได้มา โอนไปอย่างไร ตั้งคำถามต่อ จะบอกว่าหุ้นกงสีหรือหุ้นที่เป็นส่วนตัวหรือหุ้นที่จะกลายเป็นมรดกต่อไปเนี่ย ได้มาอย่างไรได้มาจากการรับให้ ได้มาจากการรับมรดกหรือซื้อมา ถ้ารับให้โดยเสน่หารับมรดกมานั่นแสดงว่าหุ้นที่ได้มาไม่มีต้นทุน เมื่อไม่มีต้นทุนท่านจะปรับโครงสร้างท่านจะตั้ง holding บริษัท holding ครอบครัว ท่านจะเอาหุ้นนี้ไปใช้แสดงว่าท่านขายออกไปเนี่ยท่านก็ไม่มีต้นทุนไม่มีต้นทุนขายเท่าไหร่ท่านมีฐานภาษีที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเท่านั้น ถ้าซื้อมามีหลักฐานหรือไม่ ถ้ามีหลักฐานถามก่อนว่าเงินที่ใช้ซื้อเนี่ยเพียงพอสมแก่ฐานานุรูปของท่านหรือเปล่า เช่นหุ้นมูลค่า100 ล้านแต่ท่านอายุยัง10 กว่า 20เนี่ยท่านจะมีเงินซื้อหรือไม่และท่านซื้อแทนใครอันนี้ก็ไปโยงเรื่องราคาหุ้นนะครับเพราะว่า เวลาเราจะปรับโครงสร้างหรือเราจะเตรียมเรื่องมรดกต่อไปเนี่ย มีประเด็นเหมือนกันที่มีการฟ้องร้องกันนะครับว่า ตัวหุ้นเนี่ยได้มาเพราะว่าถือแทน ได้มาเพราะว่าไม่ใช่เป็นเจ้าของ ได้มาเพราะว่ามีคนมาฝากไว้ได้มาเพราะว่านอมินีอันนี้ระวังนะครับคือถ้าหุ้นไม่ใช่ของเราก็คืนเจ้าของไป คืนได้อย่างไรโอ้นี่เรื่องใหญ่เลยเพราะว่าเวลาไปคืนเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าในระหว่างทางก่อนที่จะคืนเนี่ยเงินปันผลที่จ่ายมา ใครรับไปนะครับแล้วก็เวลารับมีการส่งคืนเจ้าของที่แท้จริงหรือเปล่า ก็มีตัวอย่างคดีที่ฟ้องร้องกันในธุรกิจโรงแรมแห่งหนึ่ง คุณพ่อจากไป ลูกชายมีชื่อในทะเบียนหุ้น ถึงเวลาลูกชายก็บอกว่าทะเบียนหุ้นเป็นชื่อ ลูกชายลูกชายควรจะเป็นเจ้าของ แต่พี่น้องและแม่บอกว่าไม่ใช่ อันนี้เป็นของ ถือเป็นหุ้นที่ถือแทนคุณพ่อต้องส่งคืนกองมรดกในที่สุดฟ้องร้องกัน แล้วศาลก็ตัดสินว่า พฤติการมีว่าลูกชายไม่ได้เป็นเจ้าของไม่ได้ซื้อมาถือแทนพ่อ แล้วในอดีตที่ผ่านมามีพฤติการว่าเวลาลูกชายทำดี พ่อก็ยกหุ้นให้ลูกชายทำไม่ดีพ่อก็เรียกหุ้นคืน พฤติการเหล่านี้เข้าใจในครอบครัวกันเองว่าถือแทนพ่อ ในที่สุดศาลก็ตัดสินครับว่าให้ลูกชายแม้จะมีชื่อในทะเบียนหุ้น สันนิษฐานว่าเป็นเจ้าของหุ้น แต่ข้อสันนิษฐานนั้นไม่เด็ดขาด พิสูจน์ได้ว่าถือแทนพ่อก็ต้องส่งคืนกองมรดกพ่อก็ไปแบ่งกันระหว่างพี่น้องแล้วก็แม่ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ถ้าท่านไม่วางแผนไม่จัดการเรื่องหุ้นกงสีให้ดีว่าจริงๆเป็นหุ้นส่วนตัวหุ้นลงทุนเอง หรือหุ้นกองกลางหุ้นของครอบครัวด้วย เวลาทำพินัยกรรมก็จะวางแผนผิด ย้ำว่าพินัยกรรมต้องวางแผนนะครับมาต่อนะครับ อันที่มีปัญหาถัดมาจากเงินกงสี หุ้นกงสีก็ที่ดินกงสี ที่ดินกงสีสรุปว่าที่ดินนี้แม้ในโฉนดที่ดินจะเป็นชื่อบุคคลธรรมดา ชื่อคนคนเดียว หรือเป็นชื่อร่วม ชื่อ2คน3คน5คน7คน20คนสรุปเนี่ยเป็นเจ้าของร่วมจริงหรือเปล่า หรือจริงๆถือแทนคนหมู่มาก แต่ที่ดินจะจัดการอย่างไร ที่ดินสามารถจะใส่แนบท้ายในพินัยกรรมได้ว่ามีโฉนดกี่ฉบับนะครับ ผมเคยเข้าไปช่วยดูแลครอบครัวที่มีโฉนดเป็นหมื่นฉบับ หมื่นฉบับเนี่ยท่านหาโฉนด แทบจะคือหายไปสัก20ฉบับเนี่ยท่านก็หาไม่เจอ แนะนำว่าให้ทำเป็น ตัว control sheet control sheet ที่พัฒนาขึ้นมาไว้สำหรับครอบครัวที่มีหมื่นโฉนดก็จะแบ่งเป็นกลุ่ม ว่ากลุ่มที่ดินที่เก็บ100 ปียังไงก็ไม่ขายแน่นอน ไม่แบ่งด้วยนะครับ ตัวที่ดินที่เผื่อขายก็อยู่อีกกลุ่มหนึ่งที่ดินที่รอพัฒนาอีกกลุ่มหนึ่ง หรือที่ดินในกลุ่มที่4ที่จะแบ่งให้กับคนในกงสีก็แบ่งไป นะฮะแล้วถ้าเก็บ100 ปีเผื่อขายรอพัฒนาจะอยู่ในชื่อใคร อยู่ในชื่อคนคน100 ปี120 ปีก็ตายจากไปคนจะอยู่กับชื่อบริษัท ก็แนะนำว่าชื่อบริษัทก็ควรจะเป็นบริษัทที่เรียกว่า property holding ก็คือเป็นบริษัทถือครองที่ดิน ท่านจะมีกี่สิบบริษัทกี่ร้อยบริษัทก็แบ่งกลุ่มไปว่าอันนี้เป็นกลุ่มเก็บ100 ปียังไงก็ไม่ขายนี่คือกลุ่ม เผื่อขายนะครับอันนี้คือกลุ่มรอพัฒนาโอนเข้าบริษัทมี ธุรกรรมที่ต้องทำไปจดทะเบียนที่กรมที่ดินมีภาษีมีค่าธรรมเนียมโอน ก็ต้องวางแผนอีกเอาเงินมาจากไหนเป็นเงินสดที่ต้องจ่ายตอนจดทะเบียนนะครับแล้วตัวภาษีใครจะเป็นคนออกใครจะเป็นคนจ่าย อันนี้ต้องวางแผนหมดเลยถ้าท่านไม่ได้วางแผนเนี่ยแล้วท่านไปทำพินัยกรรมเนี่ยพินัยกรรมนั้นบางทีอาจจะมีปัญหาในที่สุด เพราะว่าลูกหลานคนที่อยู่ข้างหลังจะทะเลาะกันนะครับ อันนี้ก็จบตอนที่ 1 จากงานบรรยาย AIA LegacyPlanning High Net Worth ให้กับกลุ่มลูกค้าของ AIA ทั่วประเทศไทยนะครับประมาณ 40 ท่าน แล้วก็มีตัวแทนประกันชีวิตด้วยประมาณ 20 คนนะครับในวันเสาร์ที่ 8 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา ยังมีอีก 5 ตอนผมแบ่งเป็นตอนๆเพื่อไม่ให้มันยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวจะมีตอนที่ต่อเนื่องกัน ขอบคุณที่ติดตาม One Law Talk ครับ